บทที่ห้าสิบเก้า พี่สาวขอร้องแหละมาสอนฉันร้องเพลงหน่อย เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าฉูรั่วฮวนไม่ใช่คนธรรมดาจึงไม่มีใครกล้าพูดอะไรเมื่อถูกปฏิบัติอย่างไม่ยุติธรรมระหว่างการฝึก แต่เฉินซีซีกลับท้าทายฉูรั่วฮวนอย่างไม่เกรงกลัว เด็กสาวคนหนึ่งในทีมเดียวกันจับมือเฉินซีซีทันทีและพูดว่า พอเถอะ ถ้าเธอทำให้ฉูรั่วฮวนขุ่นเคืองเธอจะต้องเสียใจในภายหลังแน่ ถึงอย่างนั้นเฉินซีซีก็ไม่กลัวเลย ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยเชื่อหรือไม่มันเรื่องของเธอแต่ถ้าเธออยากระบายความโกรธใส่ฉันฉันจะไม่ทนแน่ จากนั้นเธอก็เดินออกจากห้องแต่งตัวไป เฉินซีซีเดินออกมาแต่ไม่รู้จะไปไหนพี่สาวของเธอยังไม่ได้แสดงบนเวที ดังนั้นเธอจึงไม่ต้องการเอาอารมณ์ของเธอไปรบกวน ขณะที่เธอกำลังเดินไปอย่างไร้จุดหมายมีทีมงานวิ่งเข้ามาอย่างกระหืดกระหอบ เธออยู่ที่นี่เองมีคนต้องการพบคุณมากับฉัน หลังจากชมการแสดงของหกทีมติดต่อกันผู้ชมก็เริ่มรู้สึกเบื่อเล็กน้อย แต่จู่ๆเสียงคลอของเพลงนักแสดงผู้ภักดีก็ดังขึ้น เวทีที่มืดมิดค่อยๆสว่างขึ้น โคมสีแดงและสีเหลืองค่อยๆปล่อยลงมาจากเพดานเปล่งแสงสลัวๆม่านสีแดงอ่อนพลิ้วไสวอยู่ในอากาศ พื้นหลังของเวทีสว่างปรากฏภาพของท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว สาวๆขึ้นมาบนเวทีในชุดสีชมพูขาวแขนเสื้อพลิ้วๆและผ้าคลุมสีขาว ว้าวการแสดงนี้สุดยอดมากฉันขอบอกเลยว่านี่คือเพลงที่ดีที่สุดในคืนนี้ สไตล์ของพวกเขาช่างสวยงามฉันชอบมันมาก ทำไมฉันไม่เห็นโยโย่ เมื่อเริ่มการแสดงสะบัดแขนเสื้อพลิ้วขึ้นลงไร่รำขับร้องบนความทุกข์ความสุขและการจากลาไร้หวนกลับ ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับฉัน เพราะมาก ผู้หญิงคนนี้เป็นใครเมื่อก่อนฉันไม่เคยสนใจเธอเลย เธอเป็นไอดอลของฉันช่วยเชียนต้ง เชียนเชียนคีต่ำเกินไป โหวตให้เธอด้วยฉันเกรงว่าจะไม่ได้เจอเธออีก เมื่อเพลงดำเนินต่อไปความคิดเห็นของผู้ชมก็เงียบลง ทุกคนนั่งฟังเพลงอย่างเงียบๆหน้าตาผู้คนที่คุ้นเคย ผู้คนบนเวทีร้องเพลงด้วยความทุกข์ที่ต้องพรากจากกัน ทันทีที่การแสดงเริ่มขึ้นผู้ชมต่างตกใจและไม่แน่ใจทุกคนยืนขึ้นเพื่อดูว่าใครร้องเพลง แสงบนเวทีหายไปมีเพียงโคมไฟสีแดงที่มุมขอบเวทีเท่านั้นที่เปล่งแสงอย่างเป็นธรรมชาติ หญิงอ้วนคนหนึ่งยืนอยู่ข้างเวทีอย่างเงียบๆแสงเทียนตกกระทบใบหน้าของซูโยอีผ่านตะเกียง ใบหน้าของเธอแดงก่ำด้วยแสงเทียน ยากที่จะเปล่งเสียงต้องกระอักเลือดเพื่อร้องเพลง ม่านถูกดึงขึ้นลงฉากนี้ใครเป็นแขกรับเชิญ ปีที่ ยี่สิบหก ของสาธารณรัฐประชาชนจีนคศ หนึ่งพันเก้า ร้อยสามสิบเจ็ด ในเมืองอันหยวนมณฑลสานซีกองทัพญี่ปุ่นได้เปิดฉากสงครามอันโหดร้ายด้วยการกระทำที่โหดเหี้ยมทุกรูปแบบ พวกเขาพบโรงละครในเมืองและขอให้เป่ยเยี่ยนจือแสดงให้พวกเขาดูตามลำพัง หากไม่ทำตามเมืองทั้งเมืองจะถูกเผา กรีดโยโย่ ท่อนนี้โดนใจฉันมาก พี่สาวขอร้องแหละมาสอนฉันร้องเพลงหน่อย เสียงนี้จะดังก้องอยู่ในหัวฉันเป็นเวลาสามวัน โอ้ยฉันจะเป็นลม นี่เป็นการสังหารหมู่หรือเปล่า บีบคั้นหัวใจมากน้ำตาไหลไม่หยุดเลย โยโย่ไม่เคยทำให้ฉันผิดหวัง ทั้งเจ็ดคนรวมตัวกันเป็นแถว แขนเสื้อของพวกเธอพลิ้วไหว ในเวลาเดียวกัน พวกเธอก็ขยับร่างกายอย่างพลิ้วไหวและสง่างาม ราวกับอยู่ในเวลากลางคืนเสียงฆ้องและกลองดังขึ้นจากนั้นม่านก็เปิดออก การแสดงเริ่มต้นอย่างเต็มรูปแบบ มีหมาป่าเสือและเสือดาวนั่งอยู่ใต้เวที มีผู้ชมที่ร้องไห้ให้กับการแสดงในค่ำคืนนี้ น้ำเสียงของความโศกเศร้ามากขึ้นเรื่อยๆ เปลวไฟ ในตอนนั้นเธอต้องทนถูกลุกไหม้แผดเผาแต่ก็ยังรักในประเทศ หัวใจของฉันเจ็บปวดเพลงสะท้อนอารมณ์มาก ขอบคุณที่เกิดในยุคที่สงบสุข จากนั้นก็มีเสียงทหารญี่ปุ่นตะโกนว่ามีบางอย่างผิดปกติและเธอก็วิ่งหนีไป แต่ประตูและหน้าต่างถูกปิดตาย เธอหนีไปไหนไม่ได้ เป่ยเยี่ยนจือและทหารญี่ปุ่นเสียชีวิตในกองเพลิง เส้นทางโหดเหี้ยม แบบนี้ คิดได้อย่างไร เสียงร้องที่น่าอัศจรรย์ของโยโย่ทำให้เพลงนักแสดงผู้ภักดี จบลงด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงตามประวัติศาสตร์ เมื่อสิ้นเสียงเพลงผู้ชมก็ส่งเสียงเชียร์และปรบมืออย่างกึกก้อง หลังจากนั้น ซือเฉินและฮันเอินจีก็ขึ้นไปบนเวที เธอพูดติดตลกว่า ว้าวพวกคุณเสียงดังจัง ผู้ชมทั้งหลั่งน้ำตาและหัวเราะ ซูโยอีนำสมาชิกในทีมโค้งคำนับ เธอและสมาชิกในทีมคนอื่นๆก็หันไปเช็ดน้ำตาตัวเอง ซูโยอีสมาชิกในทีมของคุณกำลังร้องไห้แต่คุณกลับแข็งแกร่งมาก ซือเฉินพูดขณะที่ตาแดง ซูโยอีที่ถือไมโครโฟนพูดอย่างเศร้าใจว่า ฉันเป็นหัวหน้าของทีมถ้าฉันร้องไห้พวกเขาคงไม่มีความมั่นใจที่จะร้องเพลงต่อไป อีกอย่างฉันรู้สึกว่าเป่ยเยี่ยนจือจะไม่หลั่งน้ำตาบนเวที สมาชิกในทีมล้อมซูโยอีทันทีและกอดเธอ ฮันเอินจียิ้มจางๆแต่ก็รู้สึกอิจฉาในใจ ซูโยอีมีความสามารถในการร้องเพลงจริงๆหากเธอยังอยู่ในวงการนี้ต่อไปซูโยอีต้องไปได้ไกลกว่าเธออย่างแน่นอน ฮันเอินจีได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าซูโยอีเป็นแค่เด็กกำพร้า ช่วยพูดอะไรกับผู้ชมหน่อย ช่วยเชียนต้องหยิบไมโครโฟนและพูดว่า ฉันชอบ leader มากเธอคือพระเจ้าของกลุ่มเราฉันอยากอยู่กลุ่มนี้ตลอดไป ซือเฉินเลิกคิ้วขึ้น พูดกับผู้ชมครับไม่ใช่กับ leader ผู้ชมระเบิดเสียงหัวเราะ เชียนเชียนน่ารักจัง ฮ่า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  ความสามารถของเธอถูกประเมินต่ำเกินไปต้องขอบคุณซูโยอีที่ให้โอกาสในการแสดงตัวตน โชคดีมากที่ได้มาอยู่ทีมเดียวกับคุณ คุณโชคดีมากที่มีสมาชิกในทีมที่ชอบคุณ หลังจากนั้นสมาชิกในทีมทุกคนก็ขอบคุณหัวหน้าทีมและแม้แต่พิธีกรสองคนก็ยังทำอะไรไม่ถูก ฮ่าฮ่าฉันเห็นแล้วว่าพวกคุณเป็นแฟนตัวยงของหัวหน้าทีม ทีมของโยโย่น่ารักมาก สมาชิกในทีมไม่สำคัญว่าฉันจะได้เดบิวต์หรือไม่หัวหน้าทีมของฉันต้องได้เดบิวต์ เพื่อทีมของซูโยอีฉันก็อยากจะลงคะแนนให้เธอเหมือนกัน ลงคะแนนด้วยสองมือและสองเท้าเลย ซูโยอีในฐานะ leader คุณอยากจะพูดอะไรไหม สมาชิกในทีมมองเธอด้วยดวงตาที่เป็นประกายราวกับว่าพวกเขาเพิ่งพบกันเป็นครั้งแรก มันดูจริงใจที่สุดสำหรับไอดอลของพวกเธอ ซูโยอียิ้ม ก่อนอื่นฉันอยากขอโทษสมาชิกในทีมของฉันฉันไม่ใช่หัวหน้าทีมที่มีคุณสมบัติเหมาะสม ในระหว่างการฝึกซ้อมพวกเขาคือคนที่คอยแนะนำฉันอย่างอดทนเพื่อให้ฉันทำได้ดีในบทบาทนี้ แม้ว่าฉันจะมีปัญหาก็ตามพวกเขายังคงให้กำลังฉันอย่างไม่มีเงื่อนไขและไม่ตำหนิ ซูโยอีคำนับสมาชิกในทีมของเธอ น้ำตาเอ่อล้นในดวงตาของสมาชิกในทีม leader นอกจากนี้ฉันรู้สึกขอบคุณมากที่ได้มารายการ ยี่สิบสอง วันปั้นดาว ขอบคุณสำหรับส้มโอที่พวกคุณให้ฉันฉันกินส้มโอหมดไปแล้วและมันก็หวานมาก ผู้ชมเริ่มตะโกนว่า โยโย่ โยโย่ ซือเฉินยกไมโครโฟนขึ้นเพื่อขัดจังหวะแต่ถูกกลบด้วยเสียงตะโกน ซูโยอียกนิ้วชี้ของเธอขึ้นมาที่ริมฝีปากและส่งเสียงบอกให้แฟนๆเงียบ แฟนๆที่ตื่นเต้นสงบลงอย่างน่าประหลาด อาจารย์และทีมงานของรายการต่างประหลาดใจ ในตอนนี้ไม่มีใครในรายการนี้ที่สามารถแข่งขันกับซูโยอีได้ยกเว้นอวีชิงเจ้ารวมถึงฉูรั่วฮวนที่ได้อันดับสองมาก่อน เมื่อมองไปที่ซูโยอีบนหน้าจอเจ้าเว่ยเฉิงก็อดไม่ได้ที่จะประเมินราคาทางการตลาดของเธอใหม่ บทที่หกสิบ ฆ่าศัตรู หนึ่งพัน คนแต่ต้องสูญเสียกำลังพลไป แปดร้อย คน ณ บริษัทออกแบบของเล่นเฉินซี พนักงานต้อนรับตื่นเต้นมากที่ได้ชมการถ่ายทอดสดของเพลงนักแสดงผู้ภักดี ว่าผู้หญิงคนนี้ร้องเพลงเก่งจังฉันหลงรักเธอ เฉินเฉินโอบไหล่เหอมี่มี่เดินเข้าไปในบริษัทและพูดอย่างวางมาดว่า ได้เวลาทำงานแล้วพวกคุณกำลังทำอะไรอยู่ พวกเขาสองคนได้เปิดเผยความสัมพันธ์ของพวกเขาต่อสาธารณะแล้ว พนักงานที่นี่ต่างก็คุ้นเคยกับการแสดงความรักระหว่างเจ้านายและเด็กฝึกงานทุกวันอยู่แล้ว พนักงานต้อนรับก้มหัวของเธอและพูดว่า ฉันขอโทษค่ะประธานเฉินไอดอลของฉันกำลังแสดงอยู่ตอนนี้ ฉันอดไม่ได้ที่จะดูมันฉันสัญญาว่าจะไม่ทำอีกค่ะ รายการวาไรตี้งั้นเหรอขอผมดูหน่อย เมื่อสังเกตเห็นว่าประธานเฉินต้องการดูพนักงานต้อนรับรีบเข้าไปหาทั้งสองคนและแนะนำอย่างภาคภูมิใจว่า นี่ค่ะไอดอลของฉัน โยโย่ ทั้งสองที่ได้เห็นต่างทำหน้าไม่ถูกพนักงานต้อนรับรับโทรศัพท์ของเธอคืนและพบว่าการแสดงของนักแสดงผู้ภักดี สิ้นสุดลงแล้วและการลงคะแนนกำลังดำเนินต่อไป ประธานเฉินมี่มี่รายการ ยี่สิบสอง วันปั้นดาวดีมากเลยค่ะ คุณไปลองดูได้นะคะหากมีเวลาว่างไอดอลของฉันชื่อโยโย่และพวกคุณจะต้องชอบเธออย่างแน่นอน เฉินเฉินอดทนที่จะฟังไม่ได้อีกต่อไป ถ้าคุณเล่นโทรศัพท์ในช่วงเวลาทำงานอีกครั้งคุณจะถูกหักเงินเดือน หลังจากที่ทั้งสองจากไปพนักงานต้อนรับก็นั่งลงและชมรายการต่ออย่างระมัดระวัง และเธอก็ตัดสินใจดูมันอีกสองรอบหรือสามรอบหลังเลิกงาน ที่หอประชุม ผู้เข้าแข่งขันทุกคนโปรดขึ้นมาบนเวทีต่อไปเราจะเริ่มตัดสินผู้ชนะ โปรดโหวตให้กับการแสดงที่พวกคุณชื่นชอบและพวกคุณแต่ละคนสามารถโหวตได้เพียงสองทีมเท่านั้น บนหน้าจอขนาดใหญ่มีภาพการแสดงของทั้งเจ็ดทีมและผู้แสดงตามลำดับ มีเวลาสามนาทีในการลงคะแนน อวีชิงเจ้ายืนอยู่ทางซ้ายด้วยใบหน้าที่ไร้ความรู้สึก ฉูรั่วฮวนมองไปยังผู้คนด้านล่างเวทีอย่างเย็นชาและไม่คาดหวังในการจัดอันดับครั้งนี้ สมาชิกในทีมมองไปยังซูโยอีซึ่งกำลังส่ายหัวของเธออย่างเฉยเมย พวกเธอได้เปรียบในการแสดงเป็นทีมสุดท้าย ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องแสดงท่าทางอะไรมากมาย สามนาทีต่อมาการลงคะแนนสิ้นสุดลง ผู้เข้าแข่งขันบนเวทีต่างหายใจไม่ทั่วท้อง ทีมงานรีบแจ้งผลคะแนนให้พิธีกรทราบ หลังจากตรวจสอบแล้วฮันเอินจีก็มองไปทางด้านขวาซึ่งทีมของซูโยอียืนอยู่อย่างไม่รู้ตัว ผู้ชมที่เห็นท่าทางของพิธีกรต่างแสดงความคิดเห็นกันทันที ใครเห็นสายตาของฮันเอินจีบ้าง บอกเป็นในอันดับของซูโยอีต้องไม่ต่ำอย่างแน่นอน ใครคือผู้ชนะในวันนี้มาพนันกันไหม ต้องเป็นน้องสาวเจ้าของฉัน แน่นอนว่าต้องเป็นโยโย่ เฮ้มาคุยตามหลักความจริงกันเถอะแม้ว่าฉันจะเป็นแฟนของน้องเจ้า แต่ซูโยอีนั้นแข็งแกร่งจริงๆและฉันยอมรับได้ไม่ว่าใครก็ตามที่เป็นแชมป์ ฉันด้วยฉันขอประกาศว่าพวกเขาสองคนคือไอดอลของฉัน ชูรั่วฮวนไม่สมควรถูกกล่าวถึงในการสนทนา ฮ่าฮ่าฮ่าเธอนิสัยไม่ดีจริงๆแย่งซีนทุกคน เรามาประกาศอันดับสามกันก่อนยินดีด้วยกับทีม รองเท้าส้นสูงสีแดงของเฉียวเซิงที่คว้าอันดับสามในการแสดงสาธารณะครั้งนี้ ทีมเฉียวเซิงโห่ร้องและกอดกันซึ่งหมายความว่าทุกคนในทีมของพวกเขาปลอดภัยและไม่จำเป็นต้องกำจัดสมาชิก รองเท้าส้นสูงสีแดงคะแนนโหวตแปดร้อยสี่สิบสามคะแนน เมื่อได้ยินเช่นนี้พิธีกรผู้เข้าแข่งขันบนเวทีและผู้ชมต่างก็เงียบ ตามกฎการลงคะแนนผู้ชมแต่ละคนมีสิทธิ์ในการโหวตสองสิทธิ์และผู้ชมทั้งหมด หนึ่งหมื่น คนคือ สองหมื่น คะแนน แต่อันดับที่สามกลับได้รับคะแนนโหวตน้อยกว่า หนึ่งพัน คะแนน นั่นหมายความว่าสองอันดับแรกมีคะแนนโหวตมากกว่าครึ่งหนึ่ง สิ่งนี้ไม่สามารถเรียกได้ว่าเป็นการแข่งขันอีกต่อไป นี่เป็นการสังหารหมู่ของสองทีมแรกชัดๆบ้าไปแล้วเป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกถึงความน่ากลัวของผู้ชมที่โหวตด้วยเท้าของพวกเขา ฉันขอประกาศว่าการลงคะแนนถูกต้องและไม่มีการโกงอย่างแน่นอน ถ้าสองอันดับแรกไม่ใช่โยโย่และน้องเจ้าฉันจะทุบรายการ ฉันรู้สึกแย่สองทีมโปรดของฉันกำลังต่อสู้เพื่อที่หนึ่ง หรือจะสูสีกันไม่ใช่ว่ารับไม่ได้นะ ถึงจะไม่อยากพูดแบบนี้แต่ทีมอื่นๆนั้นน่าสมเพชจริงๆใช่รอยยิ้มบนใบหน้าสวยๆของเฉียวเซิงหายไปแล้ว อันดับสามน่าข้องใจจริงๆผู้ที่ได้รับรางวัลที่สองคือนักแสดงผู้ภักดีของซูโยอีซึ่งมีคะแนนโหวต แปดพันสามร้อยเก้า คะแนน ฮันเอินจีประกาศอันดับของซูโยอีอย่างเรียบเฉยโดยไม่กระตุ้นบรรยากาศใดๆทั้งสิ้น ซือเฉินหันศีรษะไปมองเธอเล็กน้อยนี่มันแตกต่างจากที่พวกเขาคุยกันก่อนหน้านี้นี่ แต่ผู้ชมไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะสนใจเรื่องนี้เลย โอ้สูงมาก คำนวณด่วนผู้เชี่ยวชาญด้านคณิตศาสตร์คำนวณคะแนนอันดับที่หนึ่งด่วน อืมคะแนนของทั้งสองทีมไม่น่าจะต่างกันมาก ว้าวโยโย่ทรงพลังมากเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ใช่ใช่เธอพูดถูกฉันอยากจะร้องให้ตอนแรกฉันตามเพราะลดน้ำหนัก ตามมาเรื่อยๆสุดท้ายฉันพบว่าเธอคนนี้ทั้งร้องเพลงเก่งมีวินัยในตัวเองและขยันมาก โยโย่สุดยอดไอดอล พระเจ้าช่วยกล้วยทอดฉันตื่นเต้นมากที่ตอนนี้ฉันสามารถคำนวณคะแนนที่เหลือได้ ทันทีที่ได้ยินคะแนนสมาชิกในทีมก็กรีดร้องและรีบไปหาหัวหน้าทีมและยกเธอขึ้นไปในอากาศ ซูโยอีที่ตกใจมากจึงตะโกนบอกว่า เดี๋ยวก่อนระวังชุดของฉัน leader คุณสุดยอดมาก หัวหน้าทีมร้องเสียงหลง ผู้ชม ฮ่าฮ่าฮ่า โชคดีที่เธอสวมกางเกงขายาวสีขาวไว้ข้างในแต่ไม่ว่าอย่างไรท่าทางแบบนี้มันก็ไม่สง่างามทั้งนั้น หลังจากระบายอารมณ์แล้วสมาชิกในทีมก็วางหัวหน้าทีมลง ช่วยเชียนต้องพูดด้วยใบหน้าแดงก่ำว่า ขอโทษค่ะพวกเราตื่นเต้นเกินไป และซูโยอีก็โกรธพวกเธอไม่ลงจริงๆเฉินซีซียกนิ้วให้พี่สาวของเธออย่างภาคภูมิใจเธอดีใจแทนพี่สาวของเธอจริงๆแน่นอนว่าที่หนึ่งคือ Yes or Yes ของทีมอวีชิงเจ้า โดยได้คะแนนโหวตไป แปดพันสามร้อยยี่สิบสาม คะแนน มีคะแนนมากกว่าทีมซูโยอีสิบสี่โหวต มันเป็นชัยชนะที่ฉิวเฉียด แต่ก็ไม่มีใครตั้งคำถาม ผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดได้จัดให้เธออยู่ในตำแหน่งเดียวกับอวีชิงเจ้าโดยไม่รู้ตัวผู้ที่พวกเขาไม่สามารถก้าวข้ามได้ อันดับอื่นได้รับการประกาศในไม่ช้าทีมของฉูรั่วฮวนอยู่ในอันดับที่สี่และมีหนึ่งคนต้องออกไป ซูโยอีมองดูเฉินซีซีอย่างเป็นกังวลและพยายามปลอบใจตัวเองว่าเฉินซีซีไม่ควรถูกกำจัดทั้งในด้านความสามารถความนิยมหรือด้านอื่นๆไม่ว่าฉูรั่วฮวนจะเกลียดเธอมากแค่ไหนเธอก็ไม่ควรกำจัดกับเฉินซีซีออกอย่างโจ่งแจ้งแบบนี้ วิธีนี้ไม่ต่างจากการฆ่าศัตรู หนึ่งพัน คนแต่ต้องสูญเสียกำลังพลไปแปดร้อยคน ฉูรั่วฮวนพูดด้วยเสียงแผ่วเบาว่า ในฐานะหัวหน้าทีมฉันรู้สึกผิดจริงๆที่ไม่สามารถพาสมาชิกในทีมไปสู่อันดับที่ดีกว่านี้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ฉันต้องกำจัดคนคนหนึ่งออก ฉันไม่อยากทิ้งทุกคนไปจริงๆแต่ตามกฎฉันไม่มีทางเลือก ฉูรั่วฮวนแซงทำเป็นเศร้าให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ราวกับว่ามันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเธอ ฉูรั่วฮวนจบการศึกษาจากเอกการแสดงใช่ไหม ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ในทีมจะไม่ดีนักคุณไม่ต้องบังคับตัวเองให้เศร้าหรอก แสดงความรู้สึกในใจที่อยากกำจัดคนออกมาจริงๆเถอะ สมาชิกในทีมไม่เคลื่อนไหวมันตลกมาก ไม่มีใครสังเกตหรือว่ากระต่ายขาวตัวเล็กกลอกตาของเธอ ฮ่าฮ่าฮ่าเธอได้เรียนรู้วิธีการกลอกตาจากโยโย่แล้ว เอาละต่อเลยเร็วเข้าต่อไป หยุดเล่นละครได้แล้วฮวนฮวนของฉันอาจจะเศร้าจริงๆก็ได้พูดแบบนี้เกินไปแล้ว ฮันเอินจีเงียบไปหลังจากดูการแสดง ชูรั่วฮวนโปรดตัดสินว่าใครจะถูกกำจัด ชูรั่วฮวนก้มศีรษะลง เฉินซีซี เฉินซีซีมองไปที่ชูรั่วฮวนด้วยความไม่เชื่อและสมาชิกในทีมเดียวกันก็ประหลาดใจเช่นกัน พวกเขาพร้อมที่จะจากไปทุกเมื่อแต่ไม่คาดคิดว่าชูรั่วฮวนจะกำจัดเฉินซีซีซึ่งไม่มีใครนึกถึงเลย ถึงทั้งสองคนจะทะเลาะกันในห้องแต่งตัวเมื่อครู่นี้ สมาชิกในทีมมองเฉินซีซีด้วยความสงสารแต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไรกับเฉินซีซี